ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับนายเทศ กรรมไอกรรมกรทุ่งนาครับผม พอกันอีกเส้นเคยครับ มื้อนี้ก็ มาเบิ่ง เห็ดเฟืองครับพี่น้องเห็ดเฟืองตัวนี้เฮา เฮ็ดไว้กินอยู่ในบ้านโดยเฉพาะ ก็บ่ได้จำหน่ายครับบ่ได้จำหน่ายเฮ็ดทดลองครับตัวนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าโอ้ยเห็ดออกดีครับ เสือเฮ็ดเพิ่นนี่ ต้องยอมรับครับ เด็ดอีหลี มาเบิ่งครับ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย จักอิหยังเป็นหยังขี้ตม นี่เห็นแล้วครับนี่ ดอกปูปูบ่ออยู่ ทางข้างก็มีแต่ลูกเห็ดทั้งนั้นครับ เด็ดดีๆครับเสือเห็ด พูดข้างในเพิ่น จะได้มาโพดแต่ ทางนี้มีบ่โอ้ยมีกันพี่น้องแต่ว่าพอนใหญ่ พูนอ้อมถีบอยู่ครับ ใส่เข้าไปน้อยเดียวครับเสือเห็ดนี่ เดี๋ยวเราสิมาเอาดอกคนบานออกก่อน ตัวนี้เก็บเก็บออกเนี่ยแล้วครับเก็บมาได้หม่องหนึ่งพูนทางคุณ ผู้ออกหลาย เอามาเก็บสู้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวลองเก็บ ตัวนี้มันบานเนี่ยเหรอ เฮ็ดจักมือดีกว่า สามสี่มือเนาะ โอ้สามสี่มือบางทีละเก็บไปตัวนี้เก็บไปละ เก็บไปสองรอบแล้วครับ รอบละเต็มคู่นี่ละเต็มคู่ละ เริ่มเก็บเพชรแล้วเริ่มเก็บก็ประมาณ สามสี่มือครับสี่มือนี่ออกแบบไรเลย เริ่มออกไร สามมือนี่กำลังปงปงซ้ำนี่ครับ ปูจูอีจิครับ เสือเฮ็ดจังได้มาโผดเด้อแห้งอีหลีครับ เอามาเบิ่งทางพี่ ตอนนี้เก็บออกก็ย้อนว่ามันมันบานพี่น้อง มันสิเฒ่า ตำปนครับ มีเรื่อง ที่แรกว่าสิขาไก่ครับเฮ็ดออกตำปนเฮ็ด <laughs> เอาจังซี่ละซะก่อนครับประหยัดงบพี่น้อง ประหยัดรายได้ไอ้ค่าใช้จ่ายในเรือน โอ้ ดอกดอกมันบานอู้ดอกบักใหญ่เลย ส่ำฝ่ามือนะครับ งบบ่แพงครับเนี่ย ที่เห็นเฮ็ดนี่ เพียงแต่ว่าเรามีเฟือง อ่ะเอาเอาซ้ำนี้ก่อน นี่ก็ปูได้ปนปนหนึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ปนหนึ่งแล้วเพราะว่ามื้อเช้าก็เก็บไปแล้วเทื่อนึง มันมันบานครับ ต้องมาเก็บออกเนาะ ฝั่งนี้มีบ่ โอ้มื้อเช้าเก็บฝั่งนี้บ่มีครับเบิดเบิดแล้วนี่กำลังปงไหม กำลังปงกำลังปง กำลังขึ้นใหม่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิบ่ได้เก็บดอกเดี๋ยวถ้ารอรอพวกนี่ละ รอพวกจุ่มๆครับรุ่นเดียวกัน อ่ะโอเคครับ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง บอกกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม